อื้อหือ
กลางตัวหนึ่งพี่ซ้ายตัวหนึ่ง ซ้ายหน้ากาซ้ายหนึ่ง
กัดซ้ายกัดซ้าย กัดซ้ายบังเกอร์หน้าน้องทางแดง ตีอยู่บังเกอร์หน้าแดงเฮ้ยตีอยู่บังเกอร์หน้าน้อง โจ้อยู่ขวา เต็มอยู่ซ้าย
ออกมาเลยครับอีกหนึ่งคน
ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง
ได้หนึ่งได้หนึ่ง โจ้ยังอยู่ทางแดงอยู่ก็
แดงแดง
คือ
ไหน
ถ้าทางกันป่ะ ไม่ใช่เจ็บ พวกมึงคิดกันไปเอง
ผมว่าไม่เจ็บนะพี่ลูกมันไม่ใช่ดี
โดนเป็นรอยเหี้ยอะไรไม่ค่อยจำๆเนี่ย โดนพี่เพื่อนนะ
นี่ครับปืน เงียบกันมากเลย เจ๊มาซูมไม่ได้อ่ะเจ๊ ซูมไม่ได้
ซูมได้ดิกดเนี่ย เอา ไม่ซูมอ่ะ
ไม่ซูมอ่ะพี่
มันตอนนี้มันเข้าไป ไม่หน้ากากไม่ค่อย work ว่ะมันเหมือน
หมดแล้วมั้งลูกอะ
เฮ้ยเฮ้ยเก็บไว้เล่นตาหน้าด้วยเฮ้ย
โอ้
โอ้ยยังไม่ยิงไม่โดนนะ เอ็มโดนแล้ว
ยังไม่โดน
ยังไม่โดนยังไม่โดน
เอ็มยังไม่โดน ยิงไม่โดนลูกเลย มันไกลอ่ะ
เก็บลูกไว้ได้ไหม โอ้ตาหน้ากูสบายละคุณรูดได้เลยแหละสบาย
ถังแดงข้างหลังใกล้เบรก
พี่ยิงเอ็มโชว์หน่อยดิพี่
ถังแดงข้างหลังใกล้เบรกกับถังแดงขวา
ยิงเอ็มโชว์หน่อย โอ้ย
เก็บไปเล่นด้านหน้าเดียว
ลูกเดียวพี่ ยุงชุม
ได้ลูกว่ะ
ตาหน้าเสร็จกูแน่
นี่เขาเติมรถเขาเติม โอ้ว้าว ลูกแตก เอาไปอีกนึง
เอา ไปซื้อมาไปกูเหลือลูกอยู่อ่ะอยากเล่นอยู่
เอาเคลียร์ครับเคลียร์
ไม่โดนหรอก